สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับ Tin and PREUK Channel นะครับ
ครับครับ
วันนี้เราจะมาเล่น
วันนี้
Survivor
The Killer
The Killer กันนะครับ
คือเกมนี้อ่ะ
เดี๋ยวคือเกมเนี้ยเราจะแบบ
ผม พวกพวกเราเคยเล่นแล้วนะครับ แต่ว่า
เล่นครับ
คืออันนี้พวกเรามาทำรหัสใหม่เพราะโดนแฮ็กหมดเลยครับ ช่วงนี้แฮกเกอร์เยอะมากครับ
เออใช่ครับใช่ครับ
เออ ก็คือ
เออก็คือผมนั่นแหละครับ
แต่ว่า อ่ะ เริ่มเกมเลยครับ
เริ่มเกมเลยครับ มาครับ ก่อนเริ่มเกมนะครับ ผมฝากกดไลค์กด subscribe เยอะๆนะครับ คนดูก็ต้องเยอะๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะไปเริ่มกันเลยครับ โอเค เอ่ออันนี้ผมไปเล่นมาแล้วนะครับ
อันนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะครับ ก็คือผมหมายถึงว่า คือในอดีตอะผมเคยเล่นแหละ แต่ว่าคือผมมา
คือ
เออ
ผมอ่ะให้รหัส ให้รหัสเพื่อนอ่ะ เทรดของให้ผมดีๆ ที่เพื่อนไม่ใช้นะครับ แล้วทีเนี้ยผมก็แบบไปแบบเล่นเอาเองนะครับ ก็ได้สิบห้าวิวนะครับ นี่ครับก็ดูสภาพพี่ตินนะครับ เดี๋ยวผมจะเทรดของให้พี่นะครับ
ขอบคุณมากครับ
เอ่อเอา อันนี้ดีกว่าไม่ใช้ละเอาไป
อุ้ย
เอาไป
ขอบคุณครับ
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออได้ไม่ใช้แล้วไม่ใช้แล้ว ใช้เลยมันเป็นสายฟ้า ลองใช้ดู แล้วก็มันจะเป็นทางเดินด้วย
อุ้ย ขอขอโทษขอโทษขอโทษ
นั่นนะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
หาบ้านตัวเอง บ้านตัวเองครับไม่เจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นสีขาวอะที่บ้านตัวเองอะโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมารอคนเล่นก่อนนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว
นี่ไง
เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนครับ ผมขออนุญาตรีเซิร์ฟนะครับ เพราะว่าผมกลัวคนดูชักช้านะครับ เออเดี๋ยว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 นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปเข้าเซิร์ฟกันเลยเมื่อผมได้เซิร์ฟเดินนะเซิร์ฟเดินมาทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บเดียวเขาก็เสร็จแล้วครับ
อุ๊ยผมขอโทษด้วยนะครับที่ต้องรอเวลาคือ
คือมัน
มันไม่มีห้องไหนอีกแล้วครับ
ไม่มีห้องในแล้วครับ
คือใครที่รู้ก็ เอ่อ คอมเมนต์มาด้วยนะครับ คือไม่รู้จริงๆว่า
โอ้ย
ยังไงยังไงอะไรแบบนั้นนะครับ ผมไม่รู้จริงๆ แล้วก็
โอเคครับ เรามาดูฝั่งนี้ครับ
สำหรับ
โอ้โห เหลือคนเดียวแล้วครับ จะรอดไหมโอ้ย ตายแล้วครับ โอเคครับ ฆาตกรชนะนะครับ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังเหลือคนเหรออ๋อยังไม่เหลือคนไม่เหลือคนแล้วครับ
โอเคใกล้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 จะได้
เดี๋ยวเรา ก็จะก็จะเริ่มแล้วครับเดี๋ยวเรา
มาดูกันนะครับ
ไปดูเลยครับ ว่าเราจะเป็นตัวอะไรกันครับเดี๋ยวผมจะไม่ให้ผมดูกับพี่ตินนะครับ มาดูกันได้นี่เขาเขาบอกอยู่แล้วใช่ใช่ใช่เขาบอกอยู่แล้วลืมไปว่าไม่ใช่ Murder Mystery นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเล่น Murder Mystery ด้วยนะครับทุกคน ก็เตรียมตัวเลยครับ
พวกเราอ่ะจะอัดตอนค่ำนะครับ
ใช่ครับ
คือพวกเราจะไม่รู้ว่า อัดตอนไหนตอนค่ำผมหมายถึงว่าตอนค่ำแต่ว่าเวลาไหนแต่ว่าที่แน่ๆก็คือผมจะอัดตอนค่ำครับเพราะว่า
ใช่ครับเพราะว่า
อ่า
ตอน ค่ำๆเนี่ยครับน่าจะแบบเวลาเหมาะที่สุดในการอัดคลิปนะครับ
ครับแล้วมันก็จะได้สะดวกสบายด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ เดี๋ยวผมเลือกแบบนี้แบบนี้ครับ
โอเค
เด
เริ่ม
เดดแมนพอยนะครับ
ไปกันเลย
มาดูครับว่าใครเป็นฆาตกรครับ อุ้ย
อุ้ยใครอะ เกือบโดนเลยเกือบโดนเกือบโดน
ไม่รู้ครับ โอ้โหไม่รู้ครับ
ถ้าถามว่าผมชื่ออะไรผมชื่อว่าไวโอเลตสี่เก้าหนึ่งสี่สามนะครับ
โอ้โหนี่อะไรเนี่ย อ๋อ
เป็นร้านค้า
อืมไม่ซื้อ ไม่มีตังค์ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยเจอของดีครับนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ทุกคนครับผม frame rate
เนี่ย
มากเพราะว่าแบบ
ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ครับ
เพราะว่าผมอ๋อ ฮะ
ในบ้านนี้ ในบ้านนี้ครับในบ้านนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
อุ้ยฆาตกรอยู่แล้วครับผมหนีก่อนครับผมระแวงมากเลยครับทุกคน
วาระแวง คิดมากไปหรือเปล่า หมอ
โอ้
อุ้ยเจอคน
โอ้ เออ นั่นแหละนั่นแหละครับที่ผม เอ่อ นาฬิกาทอง โอ้ยอุ้ยโอ้ย อุ้ย ขึ้นไปชั้นสอง ก็ไม่เจอแล้ว
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะ เจอคนตายนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยผมชุบแล้วผมชุบแล้ว
อุ้ยมีคนมาช่วย มีคนมาช่วยไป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 ผมหนีแล้วครับผมหนีแล้วครับ
โอ้ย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 
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวผมไปช่วยน้องผมก่อนนะครับ
ผมโดนไม่
โอ้ยผมมาช่วยน้องผมแล้ว
โอเคไปเลยครับ
ไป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 
ไปเลยครับผมไปแล้วครับ ทุกคนครับผมจะอยู่
อย่าง
ระแวงอุ้ยผมเจอแล็ปท็อปนะครับ ข้างบนนะครับ
ผมไปช่วยเพื่อนเอ้ยผมไปช่วยคนอื่นก่อนนะครับ
อุ้ยผมเจอคนเขาวางกับดักไปด้วยครับฆาตกรวางกับดัก
ผมแหลกมาก ตอนนี้ โอ้โอ้ ไม่ไหวจริงๆแหลกมาก โอเคหายแหลกแล้วดีมาก ผมจะมาอยู่บนบ้านนะครับบนบ้านนี่คือ safety นะครับแล้วพอฆาตกรมาผมก็จะได้หลบ
เฮ้ยเออดีระวังห้าบาท โอ้ยโอ้ยโอเค
เดี๋ยวผมจะเหมือนนกอีกาเอ้ยไม่ใช่เออใช่ไม่ใช่ดินก
นี่ pickaxe นะครับห้าบาท pickaxe นะครับแต่มันเขียนว่าขวาน โอ้ยเดินไม่ได้ตรงนี้
โอ้ shit โอ้ shit โอ้
โอ้ย
shit
ระวังระวังระวังครับระวังระวัง
มาแล้วมาแล้ว ทำไงดีเนี่ย หลบเลย ไปช่วยเพื่อนดีไหม
โอ้ยตรงนี้ตรงนี้ครับของห้าบาทครับ
เออเอาวะ
อุ้ยอุ้ยตรงนี้ฆาตกร
ไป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  ไปช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
มาช่วยเพื่อนครับช่วยเพื่อนแล้ว
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนแล้วช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนทุกคน
ช่วยเพื่อนแล้วครับ
ผมกำลังช่วยเพื่อนนะครับผมกำลังไปข้างบน
เฮ้ยทุกคนผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันมีอัปเดตแบกคนในนี่นะได้ด้วยนะครับ
ช่วยผมด้วย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยนะอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยมีคนมาช่วยแล้ว
ผมกำลังจะตายทุกคน
อยู่ไหน นี่เรามาช่วยแล้วครับช่วยแล้วครับ โอเคโอเคไปเลยครับไปเลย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 โอเคโอเค รอรอประตูนะครับ
รอประตูเลยผมไม่รออะไรแล้วผมไม่อยากชุบแล้วไม่เฉย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอเคฆาตกรอยู่ใกล้ๆครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ยโอเคครับ
มาอุ้ย
เออ
เอาแล้ว
ระแวงมาก
ผมกลัวมากตอนนี้กลัวที่สุดเลย
โอ้ผมแอบอยู่ครับตอนนี้ครับผมแอบเนียนที่สุดเลยครับตอนนี้ครับผมแอบอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ครับ โอ้ยโอ้ย ผมว่าฆาตกรอยู่ใกล้ๆเลยครับ มันถึงขึ้นสีแดง ว่าใช่แน่ๆครับ โอ้โหย
ไม่ทำคลิปทำคลิป
โอ้ย ว่าฆาตกรอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยประตูเปิดแล้วครับ
ไปไปไป ทางออกอยู่ใกล้ๆเลย
โอ้ยผมเข้าแล้วครับ
โคตรใกล้โคตรใกล้เข้าแล้วเข้าแล้ว
เย้
yes
ผมชนะนะครับทุกคน
ชนะแล้วครับ
ใช่ โอเคครับ
ชนะแล้วครับทุกคน
เย้
yes
เลเวลขึ้นไหม เลเวลขึ้นไหม
ขึ้นขึ้นขึ้น
โอเคโอเค
ดีมากดีมาก
เออเกมที่ดีจริงๆโอ้ยกล่องนี้เจ็ดพันเนอะเฮ้ยกล่องนี้กล่องนี้คุ้มไหมเนี่ยเจ็ดร้อย
ทุกคนเราจะมาเล่นต่อกันนะครับ
ใช่เราไปเล่นต่อกันเลยครับ
เราเราน่าจะเล่นสักสิบตาได้นะครับ เพราะว่าผมว่าเกมนี้จบได้
ไม่ไม่ถึงสิบตานะครับน่าจะประมาณสามตานะครับก็พอแล้วครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นมากขนาดนั้นนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเออใช่ใช่ใช่
บางทีก็เล่นนะครับ
ลืมไปเลย
สามตานะครับสามตา
จำได้
เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะได้เป็นหรือเปล่าเขามาดูกันก่อนนะครับ เอ
ผมผมอยากได้แบบมีดดีๆมากเลย
ย ก็นี่ไงให้ไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยต้องต้องเลือกต้องเลือกอันที่สี่
ใช่ครับมันมันต้อง มันดีอยู่แล้วนะนั้นอ่ะ
อืมใช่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 
ผมเก็บซื้อตัวอะไรเดียวผม
ติ้ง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 
ผมใช้ตัวฟรีหมดเลยอ่ะทุกคนดูดูดู เอาเอาเอาดูไม่ทัน จะได้เป็นไหมเนี่ย
อันนี้มาดูนะครับ ขอนะ
โอ้ย
อุ้ย
เออไม่มี ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
โอ้ย
อุ้ยโหดซะด้วย ผมว่าฆาตกรตัวนี้โหดมาก
โคตร Skibidi เลย
โอ้โห
โอ้ my god ผมไม่ชอบเลย
ผมบอกว่า ผมบอกแล้ว
ผมไม่ชอบตรงนี้เลย
ผม ผมบอกว่าผม
ผมมาเกิดที่ไม่ดีนะครับ
ผมเลยผม ผม ผมบอกเลยว่าผมเด็ดแน่
เด็ด
เด็ด
คลิปคลิปติดเรื่องหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
คลิปติดเหลืองหรือเปล่า
อะไรอ่ะ อู้ฆาตกรอยู่ข้างล่างฆาตกรนี่มันอยู่ตรงนี้อู้
มันอยู่ตรงนี้
นี่ นี่มันนี่มันไป เข้าในนี้เลยเข้าในเข้าวงกตเลย ทีนะครับปลอดภัยนะเจอของดีก็กล้องสองทางไกล
เฮ้ยเขาวงกตคือปลอดภัยที่สุดแล้วผมว่า
ในบ้านหลังนี้ผมว่าปลอดภัยนะ
ใช่ใช่ใช่บ้านหลังเนี้ย
นี่นี่อุ้ยผมเจอของดีอะ
ของของดีของดี ของดีของดี
หมวกจักรวาลนะครับยี่สิบบาท
หมูจักรวาล จะรั่ว
นี่ pickaxe นะครับ pickaxe ห้าบาทก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็เก็บมา ไปก่อนนะครับ
ผมไปช่วยเพื่อนดีไหมวะโอ้ย
เอ้ยแต่มันอันตรายมากเลยนะถ้าฆาตกรตัวนี้โคตรโหดอ่ะ
โอเคไม่ต้องไปช่วยละ
โอเค
คือผมไม่อยากเสี่ยงชีวิตเลยทุกคน
ลงอก ใช่ใช่ใช่มันเป็นเรื่องที่อันตรายมาก อยากรอดมากเลยเกมเนี้ย
ใช่
เฮ้ยผมเจอของ อุ้ย
ผมว่า นาน
เห็นแล้ว มันเห็นแล้วโอ้ยยังมันมันยังไม่เห็น แต่มันอยู่บนนี้ ผมอยู่บนนี้ช่วย
ช่วย
ช่วยนายโอเค โอเคแล้วก็ขึ้นไปบนทางนี้นะครับ พี่ตินเราว่าเราไปเฝ้าประตูเลยหรือว่าเราจะอยู่บนนี้ก่อน เดี๋ยวรอสักประมาณสองนาทีเราไปเฝ้าประตูเลยดีกว่า ไม่ผมโดนทุกคน
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย ฆาตกรอยู่ไหน
แต่ก่อน
โอเค ตาย พึกพึกพึกไปช่วยที่พึก
มันไปยัง
มันไปดิ
โอเคมันไปแล้วทุกคนผมช่วยแล้วผมช่วยแล้ว
Motherfucker motherfucker ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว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 
motherfucker
ไปแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปเฝ้าประตูเลยดีไหมผมว่าผมไปเฝ้าประตูเลยว่ะ
แล้วมันจะเฝ้ายังไง
หรือว่าเราจะรอให้ถึง อุ้ย หรือว่าผมจะเฝ้าเลยทุกคน เฝ้าตรงนี้เลยดีไหมอะทุกคน
คือผมแอบในบ้านนะผมโคตรป๊อตเลยอะผมแอบในบ้านอะ
ผมระแวงมากอ่ะ
ใช่ทุกคนคือผมไม่กล้าออกไปเลย
เนี่ยผมอยู่ตรงเนี้ย ทุกคนผมอยู่ตรงเนี้ย ผมเฝ้าประตูแล้วทุกคน เป็นสายเฝ้านะ ถ้าผมอยู่ตรงเนี้ยได้ไหม เอออยู่ตรงไหนก็ได้แหละที่ ให้อยู่สักที่วะ อุ้ยมันผมว่ามันอยู่นู้นนะ ผมระแวงมากเลยอะทุกคน
อืม
ตอนนี้ผู้รอดชีวิตเหลือแปดคนนะ เราต้องไปช่วยผู้คนพวกนี้ก่อน อุ้ย ต้องเปลี่ยนจากท่อสนิมมันหมด
โอเค
นี่ครับ
อ้าวผมเจอมูกจักรวาลอีกแล้ว
ไปเลยครับผมมาช่วยแล้วครับ ไม่ครับไม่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 ผมไม่อยากตายตอนนี้ ผมไม่อยากตายตอนนี้ ไม่
เดี๋ยวไปช่วยมา
ไม่ผมไม่อยากตาย ไม่ ผมไม่อยากตายตอนนี้ ไม่ ไม่นะทุกคนไม่
อืม
เออ
เอาบึก
ผมเดด
ไม่ช่วยไม่ทันนะ
ผมตายแล้วทุกคน
ดูมุมมุมมองดิ
เฮ้ย ทุกคนครับผมได้ซื้อกล่องนี้นะครับมาซื้อก่อนนะครับโอเคครับ ผมนี่ครับ ผมจะรีวิวกล่องนะครับ เปิดเลยครับ
ออกออกประตูออกประตู
อุ้ย
เฮ้ยตาย
มาครับเราจะมาเลือกกันนะครับ อุ้ยผมได้อันนี้ครับก็ถือว่าตึงอยู่นะครับ
เดี๋ยวชายไป
ผมดูก่อนนะครับว่า ใช้ไหมนะครับ ลองใช้ดูก่อน ก็ใช้นะครับใช้ใช้ใช้ครับเอาไว้แลกครับ
ของ ของดีของดีของดี
โอเคครับ <coughs> เดี๋ยวตาต่อไปเราจะแบบปิดคลิปครับ อันนี้กล่องอะไรอ่ะผมไม่เคย ผมไม่เคยเห็นนะทุกคน เฮ้ยกล่องอะไรขยับได้ด้วยอ่ะ เฮ้ยมันขยับได้อ่ะทุกคน ขยับได้อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มาลงไปดู
มันเป็นอันเนี้ยทุกคน อ๋อหนึ่งพันเลยครับ
หนึ่งพัน
เอาด่าน
สเก็ตสเก็ต
สเก็ตโซนไม่ได้อ่ะมันคนน้อยอ่ะเอาพื้นที่
แฟร์ดีกว่าแฟร์กลางแฟร์กลาง
เอาอันนี้ ไอ้ เซอร์กัสเนี่ย อุ้ย
ฮะ
เฮ้ยได้เพิ่มเวล
เออ อ๋อ มาดูกันนะครับค่ะ
ใครได้เป็น
ตุบ
อุ้ยเกือบได้เป็นแล้วครับทุกคน
เอ้ยเกือบได้เป็นเหมือน แต่ว่าไม่ได้เกือบหรอกแต่ว่า
เกือบได้เป็นแล้ว
คนนี้
นี่ดูดาบแล้วน่าจะกากเลยทุกคน
อุ้ยได้แล้ว level up
level up level up เหมือนกันอุ้ยเจอเจอตรงนี้เป็นเป็นแว่นตาเชื่อมขายได้เจ็ดบาท
เฮ้ยพวกเจอเจอนี่
เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ
อยู่เวที
ไปที่โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เวทีเวทีเวที
ดูแล้วดูแล้ว
Killer is here วารุแวงแวง
ผมหวาดระแวงมากเลยทุกคน ไม่อยากผมไม่กล้าไปไหน อืม ต้องไปเวทีก่อนนะครับมันมีของดีอ่ะ บนเนี้ย นั่นไงผมเจอของดีแล้วทุกคน อุ้ย เอ้ยพี่ตินระวัง เดี๋ยวตายเดี๋ยวไปช่วย ผมอยู่ข้างบน
อุ้ย
มันแคมปิ้งไว้นั่น ไม่แคมปิ้งก็ดีแหละมาแล้วจ้า
ไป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 
โอเค
ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย
ไม่ต้องช่วยแล้วทุกคนอ่ะ ไม่ต้องช่วยคนแล้ว เข็มทิศทอง
เดี๋ยวนึงเขาชาร์จไปก่อน อุ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่ครับ ผมอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนเป็นที่แอบที่เนียนมากโอ้ยโอ้ยผมตก โอ้ย เอ้ย อืม โอ้ย เจอยาง เอ้ยบีดบล็อกพังเอ้ย เฮ้ยเจอเข็มทิศทอง อยู่ที่เอ่อชิงช้าชิงช้า ชิงช้าชิงช้า ชิงช้าสวรรค์ เฮ้ยเจอ ดีนะฆาตกรไม่เจอ โอเค ฆาตกรไปตรงนู้น เว้ยระวังอยู่ระวังอยู่ ยังไม่ตายยังไม่ตาย ผมไม่ไปอยู่ใกล้ฆาตกร เอาโอ้ยโดน
แคมไหมแคมไหม
มันมันแคมมันแคม บุกออกไปจากมู่ก่อน
เพิ่งมาที่ชิงช้าเอ้ยเพิ่งมาที่รถเออแสดงวิธี
เฮ้ยจะช่วยนะ
อยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไปดิระวัง ไปดิไปดิไปไปไป ไปไป ไปเลยไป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  นี่นี่นี่ เฮ้ยมันเห็นเราอีกแล้ว โอ้ยโดน โดนอีกแล้วทุกคน โดนอีกแล้วอ่ะ มันแคมปิ้งอ่ะ
จุกฆาตกร จุกฆาตกร
มันแคมปิ้งอ่ะทุกคน
จุกฆาตกร จุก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 โอ้ย
อุ้ย
เกือบแล้ว
ต้องหาคนก่อนอ่ะ
โอ้ยเขาไม่มาช่วยเลยโอ้ดิโอ้ โอ
มันแคมปิ้งอ่ะฆาตกรอ่ะทุกคน
้ เราไม่มีคนช่วยเลย
ฆาตกรมันแคมปิ้งอ่ะ
ตายตาย
พี่ผมตายแล้ว
ตายตาย
ตายแล้วครับอุ้ย ไม่มีคนรอดนะครับ ไม่มีคนรอดเลยครับ อือหือ
เยอะเลย
โอเคโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ถ้ามีผู้ติดตามเยอะก็จะทำ อี พี สองด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ